เจอแล้วกูเจอมึงแล้วไอ้สัส มันอยู่ในห้องการ์ดแดงพี่
กาแดงใช่ไหม
มา
อยู่ในห้องเลยเหรอ
ใช่ครับ
ตอนรอพี่ก่อนก็ได้
โอ้โห
จอดแรงเลย
เออดีเหมือนกัน มันขึ้นมาไม่ได้แน่นอนนะบอกเลย
แล้วพี่หาปืนก่อนเลยปืนไฟเหรอ
<laughs> ดูดิ ยัดรูขนาดนั้นอะ <laughs>
โอ้โหวอเตอร์ไฟเอ้ยตายเถอะ ให้ปืนที่ดีกว่านี้ไม่ได้เหรอ
เนี่ย อ่ะโยนี่ปาเข้าไปเลย
มา
สองลูกเนี่ย
อยู่ข้างในเหรอ
อยู่ไหน มีลูกซองอยู่นี่ด้านขวาอยู่
ต้องเอาลูกไฟ
อยู่ด้านไหนจริงเหรอ
อยู่ข้างในจริงเหรอถ้าอยู่ข้างในตายไปแล้วนะปะเนี่ย เจ็บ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 ซันมันเจ็บมาก
อ๋อเฮเลเซอร์เลเซอร์มันอยู่ข้างบนกล้องเลยวะ
ตาย วอเตอร์ไฟไงมึงวอเตอร์ไฟไง
<laughs> แล้วไปเหรอ เนี่ยอยู่เอากล้องไหม้ไปดิ <laughs> ประสบใครไปเนี่ย
วอเตอร์ไฟ
รู้แล้ว
อย่าดูถูกนะ
อยู่นี่อ่ะ
ไอ้แล้วเซิร์ฟแม่งหน่อยอีกแล้วเซิร์ฟแม่งหน่อยอีกแล้ว
เอายาบ่ยาบ่
เหลืออยู่หลอดหนึ่ง
เอา
หลอดหนึ่ง
ไป